5 4 3 2เงียบนะ
อยู่บน บอก เงียบเงียบแป๊บนึงครับ
พี่ไผ่นี่ท่องเลยนะท่องภาษาเขมรเลยนะ5 4 3 2
ให้มันจบมันท่องดังได้ให้มันจบก่อน
โอ้โมยายตาครุบเคลียโมไงแน่อปองโมเธอบงปองเอาโมกรูโมจูจูโมตังแต่ตังปรตังไตร โมปินาโมรวงไงแน่ไงเจียวิลาไงเจียเรียบานเนื้ออปองโมไงแน่ ไป เป็นไงมั่งไอ้หนุ่ม
เยี่ยมมากครับอาจารย์
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ววะ อยู่ยงคงกระพัน
ทำท่าคว้าไปจับมีด
<laughs> ไป
จะลุกอันนี้ลุกเดี๋ยวจะลุกไงหรือบอก